คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม THeMr.ISEEYOU นะฮะ ตอนนี้ผมก็เข้าตัวเหรนองค์ชายนะครับ ก็ตัวนี้อยู่กิวสมาคมน้ำหวานนะ กิวโจมิกนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทำอะไร ก็จะมาออฟกระบี่ เนี่ยกระบี่บุผานะฮะ ก็ใส่วิยี่สิบสี่ก็พอนะฮะ งบเราน้อยนะครับผม โอเค ไม่ใส่คุมก่อนเลย ใส่สักนิดนะฮะ ไปจิกคุมเจ้ามาอะไรเรามาแน่ เฮียก้อนแรกก็แหก อ่ะ ติดรู้สึกดี เฮีย เฮีย โอ้โห เอ๊ะสองครับ มึงบ้าไปแล้วเหรอ ใส่คุมยังออฟไม่ติดเลยอะ ไอ้เหี้ยมึงถอดคุมเนี่ย คุมไม่ได้ช่วยอะไรให้มึงดีขึ้นนะ มีหินสิบหกก้อนใช้ไปสิบก้อนติดแค่สองไอ้ห่าเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใส่คุมมันติดดีกว่า ไอ้เหี้ย เฮ้ยก้อนเดียวไอ้ห่า สิบหกก้อน อือหือ สิบหกก้อน สิบหกก้อนแม่งสิบหกก้อนติดสามก้อนไอ้เหี้ย มึงออฟอะไรของมึงเนี่ย แม่งกู กูเชื่ออะไรได้บ้างเนี่ยคุมก็ไม่อยากจะใส่เลยครับ เห็นแบบนี้ไม่อยากใส่เลย มีวิสิบสี่อยู่สี่ก้อนเลย มียันมียัน กูเอาออกมาให้หมด นะฮะ เหี้ย ใส่คุมดีกว่าก้อนสุดท้ายเองเหี้ยเอ้ย ดูแปลกๆให้ใส่คุม ว่า นะ ชวบ เหี้ยก้อนที่สิบเจ็ด เหมือนเดิม เหี้ย โอ้โห แม่งกูอัดยันหมดเลยนี่เหี้ย กว่าจะติดสี่ก้อนไอ้สัส กูจะด่ามึงว่าไงนี่วะ สี่สามสิบสอง อ่ะ ซื้อได้ทีละเจ็ดก้อนอีก ไอ้เหี้ย ออฟแบบขาดตอนนะ หนึ่ง สองเหี้ย เย้ย เจ็ดก้อนซื้ออีกหกเฮ้ย ซื้ออีกห้า อืมให้หกก้อนแม่งบวกสี่ก็พอไอ้สัตว์ อืม เอา ไอ้เหี้ยบวกสี่มึงก็บวกแหกเลยวะ แหม่แม่งไม่มีหินแล้วสัตว์เลย ไอ้เหี้ย บวกยากเอ้ยออฟยากแล้วแม่งมึงยังตีบวกยากอีกเลย ไอ้เหี้ย นี่ถ้ากูย้ายดาบได้นะแม่งกูย้ายไปใส่ตัวมาในเราแล้วเนี่ย เฮ้ยหรือว่าย้ายได้วะ เฮ้ยไม่ไม่แน่ฮะไม่แน่ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะย้ายได้ เนี่ย อ้าวไม่ได้เหี้ย ย้ายไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้แม่งมาอะไรเราช่วยอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนดูแบบ ไอ้เหี้ยโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะแม่ง แม่งออฟโคตรใช้หินเยอะเลยสัตว์ เลยเสือกแบกบวกสี่แตกไอ้เหี้ยกูใส่คุมด้วยแม่ง โอ้ย เป็นอะไรที่เหี้ยมากนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะกับผมเลนเตอร์ ไอ ซี ยู ครับบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกด Like หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม